สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาจัดเซตคอม Intel ปะทะ AMD ในงบ 30,000 บาทกันนะครับ เราไปเริ่มกันเลย ในเซต Intel และเซต AMD สอง เซตนี้นะครับ จะมีความแตกต่างอยู่แค่ สอง ส่วนเท่านั้น ก็จะเป็นแค่ CPU และตัวเมนบอร์ดนะครับ เรามาดูเซต Intel กันก่อน เซต Intel ผมจะเลือกเป็นตัว i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ F บวกกับเมนบอร์ด B หกหกศูนย์ M DS สาม H ของ Gigabyte นะครับ แล้วพอเรามาดูตัว AMD AMD ผมเลือกเป็นตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย บวกกับเมนบอร์ด B สี่ห้าศูนย์ M Mortar Max ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ และพอเรามาเทียบกันนะครับ เราจะเห็นว่า สอง ตัวนี้ราคากันมันไม่ต่างกันมาก Intel จะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับ โดยที่ Intel ราคาจะสูงกว่าในเรื่องของเมนบอร์ด และจะถูกกว่าในเรื่องของ CPU แต่ AMD จะราคาแพงกว่าในเรื่องของ CPU แต่ราคาจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับ ในเรื่องช่วงของเมนบอร์ด เรามาดู part ชิ้นอื่นกันบ้างนะครับ part ชิ้นอื่นที่ผมเลือกไว้ ก็จะเป็นเรามาดูที่แรมกันเลยนะครับ ก็จะเป็นแรม Team Group Dark Z Grey แปดกิกสองแถว speed สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัว Lexar NM หกหนึ่งศูนย์ ห้าร้อยกิกนะครับ Power Supply ผมเลือกเป็น Cooler Master MWE ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ Bronze นะครับ และเคสของเราที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็น Antec NX สองเก้าสอง ตัวนี้นะครับ ก็เคสก็อย่าลืมนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เลยตามใจชอบ เพื่อนๆชอบเคสตัวไหนก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้ผมเลือกเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ก็จะมี สอง ตัวให้เลือก ก็จะเป็นของตัว Manli Gallardo นะครับ กับอีกตัวนึงคือเป็นของ Galax พัดลม หนึ่ง ตัวตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็เป็นราคาปกติณเวลาที่ผมทำตอนนี้นะครับ พอเรามารวมยอดนะครับ ทางเซต Intel เราก็จะราคางบทั้งหมดก็จะกลายเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท ส่วนของ AMD ก็จะราคา สามหมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาทนั่นเอง AMD จะลงราคาถูกกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเซตไหนเหมาะกับคุณมากกว่า เราไปดูกันเลยครับ พอเรามาดูจาก benchmark ที่ทางเว็บ Techspot ได้ทำขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะมีลิงก์ทิ้งไว้ใน description เราจะเห็นนะครับว่าทาง CPU ของ Intel จะได้ performance ที่ดีกว่าเทียบกับ AMD นะครับ เวลาใช้การ์ดจอที่แรงๆนะครับ ก็อย่างในกราฟนี้ที่โชว์อยู่ก็จะเป็น RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti RTX สามศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นั่นเองนะครับ แต่พอเรามาดู RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ เราจะเห็นว่า performance ใกล้เคียงกันมากเลยระหว่าง CPU สอง ตัวนี้นะครับ และในเซตที่เราใช้นะครับ เราจะเป็นเซต RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ก็จะแปลว่ายิ่งช้ากว่าตัว สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้อีกนะครับ ก็คือซื้อได้ทั้งสองตัวเลย ตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดในอนาคต ผมจะแนะนำไปทาง Intel มากกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็น พอเราใช้การ์ดจอที่แรงขึ้น Intel จะให้ performance ได้สูงกว่า AMD นะครับ สรุปนะครับ ผมจะแนะนำเป็นตัว Intel มากกว่า AMD นะครับ ถ้าคุณสนใจจะอัปเกรด แต่ถ้าคุณไม่สนใจอัปเกรด และเน้นประหยัดราคาไว้ก่อน ผมจะแนะนำให้ไปทาง AMD มากกว่า เพราะราคาจะถูกกว่าเล็กน้อย โดยที่ให้ performance ใกล้เคียงกับ Intel ในการ์ดจอประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ผมมีเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเซตที่แนะนำอยากให้แนะนำหรือมีเพื่อนคนไหนคิดว่าเซตไหนคุ้มกว่ากัน ก็อย่าลืมทิ้งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ